เราอยู่กันในเกม Plants vs Zombies 2 นะครับ ที่ยังไปไม่ถึง 3 สักทีนะฮะ ผ่านมานานแล้ว จริงๆ มีอัปเดตพืชมาหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาเดิมฮะ คือผมซื้อไม่ได้นะครับ จนกระทั่งตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เพิ่งจะซื้อได้ คืออยากเล่นนะ แต่ว่ามันซื้อไม่ได้ หน้าร้านค้ามันบั๊กนะฮะ เคยเป็นมาหลายครั้งแล้ว นะครับ ก่อนหน้าที่อัปเดตมานะฮะ มีอันนี้นะครับ มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้รู้สึกว่ายังอยู่ในร้านค้า เดี๋ยวค่อยซื้อ ส่วนอันล่าสุดที่อัปเดตมาที่ซื้อแล้วคืออันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Bean Sprout นะครับ ราคา 75 ดวงอาทิตย์ ระยะการชาร์จ 12 วิ 12 วิก็กลางๆนะฮะ ความคงทน 2,000 damage 30 damage ไม่สูง Plant Food Damage เมื่อใช้ ulti นะครับ 70 เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวหนึ่ง Anger Threshold นะครับ 1,400 เป็นความโกรธฮะ แต่น่าจะไม่ใช่หน่วย damage นะ ความโกรธ 1,400 แล้วก็มี Regression Timer ระยะเวลาการถอยกลับ ระยะเวลา 5 วิ เมื่อใช้ Plant Food แล้วจะกลายร่างเป็นปีศาจ สามารถใช้ Shock Wave เป็นคลื่นนะฮะ โจมตีทั้งข้างหน้าและข้างหลังได้ ตัวเล็กแค่นี้นะ เฮ้ย ต้องมาลองดู น่าจะเป็นพืชที่โจมตีระยะใกล้ๆนะฮะ เอาละ ป้ายหลุมจัดการได้ไหม วัด ป้ายหลุมไม่ทำลายฮะ ซอมบี้มาแล้วด้วย ปล่อยให้เขากินเหรอ อ๋อ โกรธ โกรธ หน้าโกรธ อุ้ย อู้ อย่าให้เขาโกรธ อย่าให้น้องเขาโกรธ แล้วก็ต่อย <laughs> อ๋อ ต้องโกรธก่อนนี่ไงต่อยได้แผ่นป้าย ป้ายหลุมต่อยได้ฮะ ต้องทำให้โกรธก่อนนี้เอง แสดงว่าถ่วงเวลาได้ ช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อรอให้โกรธ โอเค แล้วก็ต่อยต่อยต่อย โอเคฮะ ต้องโกรธ ต้องโกรธ ไม่โกรธไปโจมตีแล้วกลับร่างเดิมด้วย เฮ้ย แล้วอย่างนี้คือไม่ถูกกินเหรอ หรือว่าโดนกินได้ตอนโกรธเท่านั้น ใช่ไหมเพราะว่าพอโดนกินก็คือก็โกรธ เอามาวาง เอามาวาง มา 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 มานี่ มานี่ นี่ก็ขโมยจังเลยเฮ้ย นี่โกรธแล้วก็ต่อยฮะ โอ้โห ต่อยข้างหลังด้วย สายต่อยฮะ แล้วถ้าเกิดร่างปกติ ใช้ ulti เลย อ๋อ Shockwave ทั้งแถวครับ ทุบทั้งแถวเลย ถ้าอย่างนั้นคือถ้าเกิดเรามีวอลนัท เอาไปกั้นข้างหน้าก็ไม่ work ฮะ ต้องให้เขาเป็นคนกั้นเองเลย ไม่ต้องเอาอะไรไปขวางข้างหน้า ให้เขาจัดการ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่โกรธเขาก็จะไม่ต่อย เนี่ยถ้าเกิดวางข้างหลังอย่างนี้ คือถ้าข้างหน้าไม่โดนกินข้างหลังก็ไม่ทำงานฮะ เหมือนตั้งไว้เฉยๆมาซิมาซิ อยากรู้ว่าจะถูกกินไหม ต้องตัวเก่งๆอ่ะ ต่อยหน้าต่อยหลังหมดเลย เอา shockwave มาใหม่ซิตรงนี้ ทุบไป เอ๊ะ รอบนี้ไม่พังแฮะ ป้ายหลุม ก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะ แต่โดนทั้งแถวครับ ต่อยรัว ต่อยรัว ก็จัดการได้หมดอยู่นะ อ๋อ นี่ไงหายไปแล้วครับ หายไปแล้วเรียบร้อยแสดงว่าหน่วยอันนั้นก็คือหน่วย HP ใช่ไหม 1,400 ที่เขียนเอาไว้เมื่อกี้ก็คือหน่วยของ HP นะครับตอนที่โกรธ 1,400 เพราะว่าร่างนี้ไม่มี HP โดนกินไปแล้วจะถูกทำให้โกรธ กลายมาเป็นร่างโกรธแล้วก็ร่างโกรธก็จะมี HP 1,400 ซึ่งก็ไม่ได้เยอะมาก damage ก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าตัวอื่นต่อยได้แรงกว่านี้อีก เนี่ยจริงๆมีวาซาบิมีป๊อกกล้านะฮะที่เป็น unit ต่อยที่ดีๆดีอยู่แล้วอ่ะเออใช่ใช่ใช่ เราใช้เป็นกำแพงกั้นเอาไว้แล้วก็มีวาซาบิหรือว่าป๊อกก้าอยู่ข้างหลังช่วยตีอีกทีหนึ่ง นี่วาซาบิดีคือตีแล้วติดไฟนะฮะเผาได้ damage จากตัวเองไม่ค่อยเยอะ ต้องใช้คู่กันเพราะว่าเป็นกำแพงได้ ข้อดีคือตรงนี้ อ่าฮะ เนี่ยต้องมีแบบแนวเสริมข้างหลังฮะ อาจจะเป็นตัวยิงก็ได้นะ แต่ว่าสายต่อยทำ damage ได้เยอะกว่า เอา ulti ไปหน่อยไปข้างหน้า ทุบ shockwave ทั้งแถวแต่ไม่แรงฮะ ไม่แรงเบา นี่ซอมบี้ด่านแรกๆนะ ซอมบี้ด่านแรกๆคือใช้ ulti ยังไม่ล้มเลยอะ ด่านไดโนเสาร์เนี่ยศัตรูมาข้างหลังก็ได้นะฮะจะมีไดโนเสาร์ตัวบินที่พาศัตรูมาข้างหลังได้ เอ๊ะอันนี้ตัวอะไร จำไม่ได้แฮะตัวนี้ทำอะไรไดโนเสาร์ตัวนี้ อ๋อเตะนี่เอง <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เตะมาไกลเลยอะวางไว้ตรงนี้ด้วย อย่าให้โกรธอย่าให้โกรธเมื่อผมโกรธแล้วผมก็ต่อย แต่ผมโอ้อันนี้ต่อยแรงแฮะ อันนี้ไดโนเสาร์เดินเร็วใช่ไหมข้างบน ซอมบี้เดินเร็วขึ้น เอาละบ็อกก้า เสริมแนวหลัง วาซาบิเสริมแนวหลังวันนี้ unit ต่อยล้วนๆ เตะมาอีกแล้ว อ๋อโดนผลัก โดนผลักด้วยอ่ะ อ๋อไดโนเสาร์ผลักใช่ไหมอันนี้ โอเค ไป ulti หน่อย ulti หน่อย ulti ไม่แรงฮะข้อเสียเลยอันนี้ ulti ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มาสิมาสิ เตะมาอีกแล้วโอ้โหเห็ดกระเด็นไปนู่นเลย ไดโนเสาร์ตัวป่วนจริงๆฮะด่านนี้ ซอมบี้ไม่เท่าไหร่ มีทุกรูปแบบเตะอีกแล้ว เตะมาหมดเลย โอเค วาซาบิมาหน่อย วาซาบิเขาบางนะ เลือดน้อย เจ้าบีนสเปรานี่ทน เพราะว่าโดนกินได้นานนะฮะร่างปกติร่างที่ยังไม่โกรธ เดี๋ยวช่วยกันต่อยเลยช่วยกันต่อยดีมากนะฮะ โอเค Modern Day ด่านที่มีประตูวาร์ปตรงกลางนะฮะ โอเค ซอมบี้ถือไฟ ก็น่าจะแพ้ไฟเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ถ้าโดนก็น่าจะหาย น่าจะแพ้ไฟเหมือนกัน ข้างหลังเสริมด้วยป๊อกก้า เสริมด้วยวาซาบิ เนี่ยฮะมีประตูวาร์ปตรงนี้นะครับ ตรงกลาง map ส่งซอมบี้มาได้ ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหา เป็นซอมบี้วาร์ปมาจากด่านอื่น มาอยู่ในนี้ มาเลยมาเลยเจ้าหมึก โอ้ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างป๊อกก้ามา โอ้อันนี้ไปแล้วตัวหนึ่ง โดนไฟใช่ไหม ใช่โดนไฟ นี่อ่ะนี่แล้วก็วาซาบิมา วาซาบิมาอันนี้ ตั้งไว้ตรงนี้ อันนี้กันไว้ โอ้โหทีเดียวเลยเหรอ โอ้ตัวใหญ่ทุบทีเดียวฮะ นึกว่าจะทนกว่านี้ ดูครับ เจ้าตัวใหญ่ทุบทีเดียวหายเลย <laughs> ไม่โกรธสักหน่อยเหรอ คือต้องกลายเป็นร่างโกรธสิ อันนี้ไม่กลายร่างแฮะ อ่ะแบบนี้ล่ะ ตอนกำลังโกรธใช้อันติ มา โกรธแล้วทุบ <laughs> ไม่ โอ้ วาซาบิตีทีเดียวติดไฟเรียบร้อยรู้เรื่อง